วันนี้นะครับเราจะมาลองใช้ L plate ตัวนี้นะครับ เพิ่มความวายของกล้อง zv1 นะครับ เป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญ Channel ของเราเนี่ยทำรีวิวสินค้าแล้วก็เทคนิค ดี ไอ วาย เทคนิคการถ่ายภาพนะครับ วันนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับ จะมาลองใช้ L plate ตัวนี้นะครับ เพิ่มความวายของภาพให้กับ Sony zv1 หรือว่ากล้องไหนก็ได้นะครับ เราเมาส์กับขาตั้งกล้องแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเออมันมุมมันแคบไปหน่อยนะฮะเราก็เพิ่มระยะ การเมาส์เนี่ยห่างออกจากตัวแบบไปด้วย L plate ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับตอนซื้อมามันจะเป็น L plate นะครับ จะเป็นตัว L แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ออก แล้วก็จะกลายเป็น slide plate นะครับ แต่ว่าที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ากับเจ้า Sony zv1 ตัวนี้นะครับ เมาส์เข้าไปแล้วนะครับ ระยะที่ได้เนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับนี่นะครับที่ระยะกว้างสุดนะครับ แล้วก็ระยะจากตัวกล้องมาที่ตัวผมเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ มาดูว่าเราถอด bracket ตัวนี้ออก แล้วความวายที่ได้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับนี่ก็คือที่ระยะเท่าเดิมนะครับ ถอดตัว L plate ก็ระยะของกล้องที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ความวายที่ได้ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับเทคนิคนี้ก็เพิ่มความวายได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ เพราะว่า L plate ตัวเนี้ยมันก็งบประมาณแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะได้ Field of View มากขึ้นโดยที่ไม่กระทบกระเทือนกับคุณภาพใดๆของเลนส์แล้วก็คุณภาพของภาพเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ แค่ใช้ตัวนี้เพิ่มระยะเข้ามานะครับ วันนี้เทคนิค zv1 ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับและเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านกด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้นะครับ แล้วใช้งานเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ วันนี้ผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ